นี่จ้าทุกคนเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะเสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า หอมเนาะจ้าเนาะหอมเครื่องเทศเนาะหอมหวานมันเนาะทุกคน แกงใต้อีกแกงหนึ่งเนาะที่อยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ว่าการกินอยู่แบบคนใต้เนาะแกงแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นคนใต้คนทางภาคกลางก็น่าจะแกงเนาะแบบแกงแบบนี้เนาะทุกคน จ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินกันเลยจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับเพียรอีกแล้วจ้ากับเพียร ชาแนลเนาะวันนี้จะพามาทำกับข้าวจ้าเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปชมคลิปเนาะอย่าลืมกดไลค์เนาะ กด Subscribe จ้าถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เพียรก็มานำเสนอเมนูเนาะ ต้มยำน่องไม่ใช่ต้มยำขออภัยจ้ะ ต้มกะทิน่องไก่จ้ะเพื่อนๆแกงใต้เนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะวัตถุดิบของเราก็มีเนาะมี ข่าตะไคร้แล้วก็มี ขมิ้นทุบจ้ะแล้วก็มีหัวหอมเนาะแล้วก็มี มะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลแดงเนาะเครื่องปรุงของเราเนาะน้ำตาลแดงผงชูรสเกลือเนาะ แล้วก็มีกะทิกล่องจ้าเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะน้ำใสสะอาดกิ๊กของเราเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปแกงกันเลยจ้าทุกคน นี่จ้าเพื่อนๆจุดเตาเรียบร้อยเนาะ จุดเตาตั้งหม้อเรียบร้อยจ้าเราก็จะใส่ กะทิกล่องลงไปเนาะเขย่าเขย่าก่อนเนาะกะทิกล่องนี้ก็จะอยู่ที่ราคา40 บาทเนาะ เพียงก็จะใส่ลงไปเลยจ้า เราก็จะล้างขวดเนาะ เอาน้ำสะอาดของเราเนาะน้ำกินน้ำดื่มของเราเนาะ ล้างขวดลงไปเลยจ้าล้างขวดเขย่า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 เนาะ เพราะว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราใช้แต่กะทิกล่องเนาะมันก็จะมันแล้วก็เลี่ยนจนเกินไปเนาะเพื่อนๆ เราก็จะเติมน้ำนิดนึงจ้า เพื่อไม่เป็นการมันจนเกินไปเนาะ เราก็จะมาใส่ วัตถุดิบของเราเนาะ ที่เพียรได้แนะนำไปตั้งแต่ข้างต้นเนาะก็จะใส่ มะขามเปียกลงไป มะขามเปียกจ้า เอาที่ตามที่รสเราชอบเลยจ้ะชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเนาะ ก็จะใส่ ขมิ้นทุบเนาะแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็หอมที่ทุบไว้เนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ แกงใต้จ้ะแกงให้แฟน แกกินเนาะแกไม่ค่อยชอบอาหารทางบ้านเราเนาะ แกกินได้แต่ว่าแกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แกชอบพวกแกงกะทิแกงส้มเนาะ เราก็จะมาใส่เกลือลงไปจ้ะ เราก็จะมาใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเนาะ สาว่าไม่นิดหน่อยแล้วลงไปดังตุ้มพี่น้อง จ้ะเราก็จะรอหม้อเดือดเนาะทุกคน รอหม้อเดือดจ้า เพียรก็จะทำอาหารไปบ้างเนาะทุกคนเนาะทำอาหารไปบ้างแล้วก็จะเข้าในสวนไปบ้างจ้ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสพาไปข้างนอกก็จะพาออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างเนาะ แต่ช่วงนี้โรคระบาดเนาะเพื่อนๆเนาะ ออกไปไม่ได้จ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เนาะเพื่อนๆรอหม้อเดือดก่อนนะคะ จ้าเราก็มาแง้มๆดูเนาะเริ่มเดือดแล้วจ้ะเพื่อนๆเราก็จะเคี่ยวกะทิเราสักนิดเนาะ หรือแกงนี้เนาะถ้าใครอยากจะใส่ ฟักก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ใส่ฟักก็ได้เห็ดนางฟ้าก็ได้หรือว่าเป็นจะเป็นเห็ดฟางเนาะเพื่อนๆเนาะ เพียรก็เรียกถูกเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อีกสักแป๊บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้า เราก็จะมาแง้มหม้อดูเป็นรอบที่สองเนาะทุกคน ถ้าไม่ทันใจยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพียรก็จะมาใส่ น่องไก่กันเนาะทุกคน นี่น่องไก่ของเราเนาะวัตถุดิบของเราเนาะเราก็จะมาใส่ลงไปเลยจ้า ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงหรือว่ายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ช่วงนี้ก็ อย่างที่ถ้าเป็น FC เก่าเพื่อนเก่าๆเนาะก็จะรู้นะคะว่า เสียงยังไม่กลับมาเท่าไหร่เลยค่ะ ถ้าไม่ค่อยได้ยินยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ จ้าทุกคนเสียงหม้อเราดังปุบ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 แล้วจ้ะ โอ้ยขออภัยจ้ะ เพียรถนัดปีนต้นทุเรียนเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ถนัดปีนต้นทุเรียนเราก็จะมาปรุงกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะใส่น้ำตาลไปแล้วจ้ะเราก็จะมาเติมผงนัวลงไปเนาะ นี่จ้ะ ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลายเนาะเพื่อนๆเนาะ เพียรก็จะบ่ค่อยใส่หลายปานใดเนาะจ้ะผงชูรสเพราะว่ากะทิมันก็มันเลี่ยนอยู่แล้วเนาะจ้ะ ปกติแกงใต้เนาะ บางคนเนาะบางคนบางครอบครัวเนาะ ก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะแต่เพียรไม่ใส่ไม่ได้ไม่อร่อย บ่แซ่บจ้าถ้าภาษาบ้านเฮาเนาะมันก็บ่แซ่บจ้า เติมผงนัวลงไปแล้วเราก็มาใส่ อิหยังก่อนนี่ ใบมะกรูดเนาะทุกคนเนาะใบมะกรูดฉีกจ้าทุกคน เพิ่มความหอมเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขออนุญาตซิมนะจ๊ะเนาะทุกคน อร่อยแล้วจ้ะ มันก็จะออกรสชาติ มันเนาะ มันหวานแล้วก็ได้กลิ่นของเครื่องเทศเนาะ มันหวานกะทิจ้ะ ไปตักเสิร์ฟได้เลยจ้าทุกคนเสร็จแล้วจ้า นี่จ้าทุกคนเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะเสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า หอมเนาะจ้าเนาะหอมเครื่องเทศเนาะหอมหวานมันเนาะทุกคน แกงใต้อีกแกงหนึ่งเนาะที่อยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ว่าการกินอยู่แบบคนใต้เนาะแกงแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นคนใต้คนทางภาคกลางก็น่าจะแกงเนาะแบบแกงแบบนี้เนาะทุกคน จ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินกันเลยจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ